เช้าวันนี้พลเอก ประยุทธ์ จันทร์โอชา องคมนตรี ในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช พร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว อำเภอปัว จังหวัดน่าน โดยโรงพยาบาลได้ขับเคลื่อนกิจกรรม และโครงการเฉลิมพระเกียรติที่สำคัญต่างๆ อาทิ การออกหน่วยทันตกรรมพระราชทาน การคัดกรองมะเร็งเต้านม การคัดกรองมะเร็งลำไส้ การพัฒนารถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่ การตรวจวัดและมอบแว่นสายตาให้ผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากไร้ และการตรวจสุขภาพและคัดกรองความเสี่ยงให้แก่พระภิกษุสงฆ์และสามเณร ซึ่งทุกโครงการล้วนเป็นประโยชน์ต่อประชาชนชาวอำเภอปัวและพื้นที่ใกล้เคียง สำหรับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว เป็นโรงพยาบาลขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง ให้บริการผู้ป่วยนอกมากกว่า สี่หมื่น คนต่อปี และผู้ป่วยในมากกว่า เก้าพัน คนต่อปี มีการพัฒนานวัตกรรมบริการเพื่อปรับปรุงกระบวนการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดภาระงานของบุคลากร และเพิ่มคุณภาพการรักษาให้แก่ผู้ป่วย อาทิ การใช้โปรแกรม Smart Pray เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดบริการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ระบบ Telemedicine ให้คำปรึกษาดูแลผู้ป่วยทางไกล พร้อมทั้งจัดบริการ Smart Service ออกให้บริการเชิงรุกถึงบ้าน ทั้ง Health Rider จัดส่งยาถึงบ้าน และ Lab Rider บริการเจาะเลือดถึงบ้านในกลุ่มผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ผู้พิการ และผู้ป่วยสูงอายุที่เดินทางลำบาก โดยได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อาสาสมัครเทคนิคการแพทย์ชุมชนประจำหมู่บ้าน และอาสาสมัครสาธารณสุข ช่วยให้ผู้ป่วยได้รับความสะดวกสบาย ลดความแออัด และลดระยะเวลารอคอยในโรงพยาบาล ในตอนบ่าย องคมนตรีพร้อมคณะ เยี่ยมชมการดำเนินงานของโรงพยาบาล และมอบถุงพระราชทานแก่ผู้ป่วยในตึกศัลยกรรม พร้อมให้กำลังใจแก่ผู้ป่วย ญาติผู้ป่วย ตลอดจนทีมแพทย์และพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วย จากนั้นเดินทางไปยังเฮือนไทยลื้อ บ้านร้องแง ตำบลวรนคร อำเภอปัว เยี่ยมชมโครงการกิจกรรมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว ที่ร่วมพัฒนาชุมชน พร้อมรับฟังการนำเสนอผลการดำเนินกิจกรรมของผู้นำชุมชน ในหัวข้อเป็นมากกว่าโรงพยาบาล จากใจอสม คุณภาพชีวิตของประชาชนที่เข้าถึง และโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว โรงพยาบาลของประชาชน โดยองคมนตรีเยี่ยมชมการสาธิตการสื่อสารผ่านระบบ telemedicine พร้อมมอบถุงพระราชทานแก่ผู้ป่วย และพบปะทีมงาน Health Rider Telepharma เพื่อเยี่ยมชมการสาธิตการปฏิบัติงาน โอกาสนี้องคมนตรีได้มอบบ้านในโครงการต่อบ้านเติมสุขแก่ผู้ป่วย พร้อมมอบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและถุงพระราชทานด้วย